สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกันคือเก่าค่ะ กับการนำคำผญามาเล่าสู่ฟัง มื้อนี้ได้ผญาเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนลาวอีสานสมัยก่อน นั่นก็คือการตำข้าว การตำข้าวนั่นก็ต้องตำเป็นจังหวะเด้ค่ะ คนลาวอีสานสมัยก่อนเพิ่นสิเอิ้นว่าสักกะลัน นี่แหละค่ะเป็นที่มาของผญาในมื้อนี้ เดี๋ยวก่อนสิขยายความเนาะค่ะว่าสักกะลัน วิธีการตำข้าวหรือว่าจังหวะการตำข้าวเป็นจั่งใดนั้น มาฟังผญากันก่อนค่ะ อันวิถีชาวบ้านลาวอีสานสมัยก่อน ตาอ่อนซ้อนกะปานนั้น มันบ่ยุ่งและบ่เหยิง แต่ละเปิงพื้นบ้านอยู่นำกันกะอบอุ่น คนใจบุญเอื้อเฟื้อหนุนเกื้อซอยกัน สักกะลันตำข้าว คนเฮามักเรียบง่าย กำลังกายกะมักใช้ในด้านผ่านวิถี มีการฝึกตื่นเช้าเอาข้าวตำใส่ครก ตกสมัยซุมื้อบ่เหลือแล้วเรื่องครกมอง การตำข้าวสมัยก่อนบ่มีโรงสีต้องใส่ครกหรือครกมอง มีการเหยียบคันเดื่องแบบเร็วๆ เอิ้นว่าสักกะลัน นี่คือที่มา ตกสมัยซุมื้อนี้วิถีคนมันกะเปลี่ยน เป็นบทเรียนให้ฮู้ในเรื่องอนิจจัง ว่าอิหยังกะตามถ่อนในโลกีบ่มีเที่ยง คอยแต่เพียงดับสิ้นบ่มีได้แม่นอยู่ยง คงสิเตือนใจไว้ให้คนเฮาฮู้สำนึก ระลึกถึงธรรมข้อนี้สิมีเรื่องให้ปล่อยวาง มองเห็นทางเดินหน้า ถอยหลังกะยังคิด ใช้ชีวิตแต่ละมื้อคือตำข้าวด้วยครกมอง การตำข้าวแม้ว่าสิเสียแฮงแต่ก็ได้แฮงกลับคืนมา เป็นการออกกำลังกายตามวิถีชีวิตและมีจังหวะช้าเร็ว สักกะลันก็เป็นจังหวะที่เร่งรีบ เฮาต้องฮู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวบ้าง สักกะลันว่านั้นมันก็คือเรื่องจังหวะ คือภาระงานเวียก บางครั้งกะด่วนเกิน เฮากะพากันเอิ้นสักกะลันมันกะเร่ง เข่งเกินไปเฮากะล้า คงต้องช้าเพื่อผ่อนแฮง มันแสดงให้เห็นแล้วแนวทางใช้ชีวิต อย่าสิคิดแต่เร่งรีบ มัวฟ้าวสิเมื่อยหลาย อาจสิตายเสียถิ่ม ย้อนกายบ่พักผ่อน สอนวิถีตำข้าวให้เฮาฮู้ปล่อยวางสันดอกหวา วัฒนธรรมตำข้าวกะหยิบเอาดอกมาเล่า สมัยก่อนเก่ากี้วิถีข้าวกะเล่าหลาย สาธยายบ่เบิดเกลี้ยง เป็นแต่เพียงน้อยนิด พอสะกิดให้นึกย้อนก่อนพุ้นเพิ่นเฮ็ดหยัง ให้ผู้ฟังสมัยนี้มีมุมมองเป็นสองแง่ ว่าตั้งแต่ก่อนนั้นมันตำข้าวด้วยครกมอง เป็นเรื่องของการใช้เทคโนแบบง่ายๆ กลายมาเป็นยุคนี้ผัดสีข้าวเฒ่าแก่รวยซะแล้วพี่น้องเอ๋ย สักกะลันเป็นคำที่เฮาใช้เอิ้นจังหวะการตำข้าวของคนลาวอีสานสมัยก่อน เดี๋ยวมาฟังขยายความกันจักหน่อยเนาะค่ะ วัฒนธรรมข้าวก็เป็นวิถีชีวิตของผู้คน การตำข้าวก็เป็นวิถีชีวิตการแปรรูปข้าวของคนสมัยก่อน การตำข้าวของคนสมัยก่อนก็อาศัยเครื่องมือคือกัน นั่นก็คือการใช้ครกมอง การใช้ชีวิตหลังตื่นนอนตอนเช้าของชาวนา วิถีแบบบ้านๆ เฮาก็ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อตำข้าวเอาไว้บริโภคในครอบครัว ในชนบทตามหมู่บ้านเฮาก็ต้องพากันตื่นแต่เช้าเพื่อมาตำข้าว เสียงครกดังอยู่ตึมตำตึมตำ นั่นก็คือสัญญาณของการลุกขึ้นมาตำข้าวยามมื้อเช้ากันเนาะค่ะ คำว่าสักกะลันที่เฮาเอิ้นกันก็เป็นจังหวะการเร่งตำแบบถี่ๆ เหตุผลการสักกะลันก็เป็นย้อนว่าเป็นการเร่งการตำข้าวเพื่อจะได้ข้าวสาร หรือข้าวซ้อมมือ ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินและคุณค่าทางอาหารมากมาย เฮาฟังเรื่องนี้แล้วก็ให้ข้อคิดเฮาว่าวิธีการตำข้าวก็เป็นการออกกำลังกายของชาวนาหรือชาวบ้านก็ว่าได้ การตำข้าวเป็นการออกแฮงเพื่อได้แฮง จังหวะการตำข้าวก็เปรียบได้กับจังหวะชีวิต สักกะลันก็เป็นจังหวะเร่งรีบ ก็เปรียบได้กับจังหวะชีวิตแบบเร่งรีบ ถ้าสักกะลันแบบเร่งรีบ เฮาก็ย่อมเมื่อย เมื่อเมื่อยแล้ว เฮาก็ย่อมต้องการการพักผ่อน การปรับจังหวะชีวิตก็ย่อมต้องมีการผ่อนคลาย การผ่อนคลายชีวิตก็ย่อมต้องการการปล่อยวาง เรื่องนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดเอาไว้เนาะค่ะว่า หากการใช้ชีวิตเฮาฮู้จักการผ่อนหนักผ่อนเบา เฮาก็สิบ่เมื่อย บางเทื่อบางคราวก็ย่อมเร่งรัดเฮาเพื่อการไขว่คว้าชัยชนะหรือความสำเร็จ ฉะนั้นการใช้ชีวิตแบบฮู้จักจังหวะชีวิตก็ย่อมเกิดผลดี การสักกะลันก็ต้องทุ่มเททั้งแฮงกายแฮงใจเพื่อความสำเร็จนั่นเอง นี่ก็คือข้อคิดจากการตำข้าว วิถีวัฒนธรรมชาวนากับคำว่าสักกะลันที่นำมาเล่าสู่ให้กันฟังในมื้อนี้ ฟังแล้วล่ะเป็นจั่งใดแน่ แม่นแท้ท่านที่เคยผ่านวิถีการตำข้าวแบบสมัยก่อนมาเนาะค่ะ สิเข้าใจดีกับคำว่าสักกะลัน ต้องเรียนรู้และฝึกประสบการณ์กับจังหวะการตำข้าวนำเด้อค่ะ ข้าวจั่งสิบ่มุ่น เม็ดข้าวจั่งสิงาม เป็นวิธีการตำข้าวที่เฮาต้องใส่จังหวะของการตำข้าวไปนำเนาะค่ะ ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนเพิ่นก็เบิ่งนิสัยใจคอของคนตำข้าวคือกันเด้ค่ะว่ามีความละเอียดอ่อนขนาดใด ส่วนหนึ่งก็เบิ่งได้จากการตำข้าวนี่ล่ะค่ะ เอาละค่ะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันก่อนกับคำว่าสักกะลัน จังหวะการตำข้าว ติดตามฟังผญากันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน สวัสดีค่ะ